ทุกคนให้ความร่วมมือหนูมากเลยค่ะ
บรรยากาศวิทยาลัยอาชีวะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
โอเค ฉันครบแล้ว ฉันเกินหนึ่งนาทีกันตัว
นักศึกษาของวิทยาลัยเรา
ไปปะอย่าบอกว่าภาพนิ่งด้วยหนึ่งภาพเออใช่ค่ะ
นี่เป็นงานที่ครูให้ทำนะคะ
ก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถของ
ฟิวเจอร์หลอด
มาดูที่จอดรถของวิไลกันเลยนะคะ
กล่องงามเว้ย
เออ
ออกไม้ซะแล้ว
ภาพนิ่งภาพจะห้อง
อาคารที่มีห้องสมุด ส่วนอาคารนี้เป็นอาคารสิบเป็นอาคารของแผนกโรงแรม
อันนี้อาคารหนึ่งเป็นอาคารของแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นแผนกที่เราเรียนอยู่ ขอบคุณค่ะ มันไกลแล้วอ่ะ